เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PTShow MyWorld นะครับ กับการวาดรูป Plants vs Zombies นะครับผม ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็คนดูก็ลดลงไปพอสมควรเพราะว่าไม่ได้อัพคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็สาเหตุหลักๆก็มาจากตอนนี้เราก็ทำงานประจำนะครับ ก็เลยอาจจะ ไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องแบตโทรศัพท์ที่มันค่อนข้างเสื่อมนะครับ ซึ่งผมก็ ใช้ทำงาน ในออฟฟิศอย่างเดียวนะครับ ไม่ค่อยได้ ทำกิจกรรมอย่างอื่นนะ จริงๆช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือว่าการวาดรูปหรือทำต่างๆนะครับ ก็ไม่ค่อยจะได้ทำนะครับ ก็ เรียกว่าใช้ก็แค่ทำงานอย่างเดียวนะครับ โอเค แต่วันนี้ก็พอว่างๆอยู่นะครับ พอจะได้ทำคลิปอยู่นะครับ ก็ ไม่เป็นการเสียเวลามากกว่านี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ รูปที่เราจะวาดในวันนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ครับผม โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ จริงๆความรู้สึกแรกผมอยากจะวาดเป็นแนวแฝดที่แบบว่า ตัวติดกันนะนะครับ แบบว่าเป็นคนที่มีสองหัวอะไรเงี้ยนะครับ แต่คิดไปคิดมาแล้วเอาแบบ เป็นสไตล์แบบสองคนดีกว่านะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นคู่หูกันที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อยากสนับสนุนการทำคลิปของเรานะครับ สามารถ โดเนท ได้ที่ คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับผม โอเค เจอกันใหม่คราวหน้าถ้าผมว่างครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวครับ บ๊ายบายครับ